เมื่อกี้เห็นปะ
เห็นอะไร
เมื่อกี้มีแบบมีคนเดินมุมเสานั้นเลยบ้านหลังที่เก้าคือหลังสุดท้ายที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้มีดวงวิญญาณอยู่ห้า ตนถูกต้องไหมครับ ใช่
ทุกคนจะบอกว่าบ้านร้างเก้าหลังนะคะเป็นบ้านร้างที่ไม่มีคนมานานมากๆตั้งแต่สร้างเลยนะคะทุกคนที่ไม่มีคนเลยนะคะอยู่ในเมืองเอกนะคะทุกคนด้านหน้านะคะทุกคนมันจะแบบคึกคืนมากแต่พอเข้าไปในหมู่บ้านเท่านั้นนะคะมันจะเริ่มเงียบเริ่มเงียบเริ่มเงียบไปเรื่อยๆจนแบบ ร้าง
ไม่ต้องแค่หมู่บ้านนั้นหรอกถ้าเริ่มเงียบ ศัตรูเราเนี่ย
ทำไม
แค่เข้ามาแต่ละคนนะเริ่มเงียนเริ่มเงียน
ไม่เอาพี่ ทุกคนคิดดูดิรวยขนาดไหนมีสนามกอล์ฟในหมู่บ้านหมู่บ้านเรานี่ยังไม่มีสนามกอล์ฟในหมู่บ้านเลยนะ
เออว่ะ
สระว่ายน้ำหมู่บ้านเรามีแค่นี้
เฮ้ย ไม่เอาไม่พูด
โอเค
อย่าพูดอย่างนั้นนี่บ้านระดับสามสิบล้าน
เราจะใช้เทสลานะคะในการพิสูจน์ผีค่ะ
กล้องเทสลามันมีกล้องทั้งวงจรแล้วก็มีกล้องอินฟราเรดนะครับทุกคนมันติดกันทั้งหมดประมาณ สิบสอง สิบสาม ตัวรอบรถนะก็เลยสามารถมองเห็นคลื่นพลังงานได้ด้วย
ซึ่ง อืม อืมซึ่งคนที่แบบเขาหาผีกันจริงจังเขาบอกว่าเทสลาหาผีได้ปะ
เมืองเอกใกล้เซียรังสิต
เพื่ออะไร วิทยุสื่อสารกับผี และเครื่อง อี เอ็ม เอฟ ค่ะคือมันจับยากมากทุกคนเห็นปะขนาดมีคนอยู่ข้างๆนะคะบางทีมันยังไม่จับเลย
ใกล้ๆมหาลัยรังสิตอ่ะมันก็เลยมีคนอยู่เยอะช่วงแถวเนี้ย
อืม ใช่แล้ว
แต่ถนนแย่มาก
คือขนมเป็นหลุมมากเลย คงเครงสุดเป็นบ้านร้างเก้าหลังในตำนานจริงๆทุกคนที่แบบว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเลยนะคะ
ป้ายมันเลอะเลยเนี่ย
ป้ายเบลเลอร์เลยทุกคน
เมืองเอก
เขาไปหาประวัติมานะคะตอนแรกมันเป็นเหมือนหมู่บ้านคนรวยหรูหราแล้วก็มีรปภมีทุกอย่างครบมากอยู่วันหนึ่งนะคะทุกคนเจ้าของหมู่บ้านเขาได้มีปัญหาทางด้านการเงินทิ้งหมู่บ้านไปเลยค่ะทำให้หมู่บ้านนะคะเริ่มโทรมขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละโครงการเนี่ยเขาก็มาคุยกันค่ะแล้วเขาจะทำยังไงดีให้หมู่บ้านมันไปต่อให้แบบเขาได้อาศัยอย่างปลอดภัยนะคะเขาก็เลยตัดสินใจว่าก็ดูแลกันเองไปเลยไม่ต้องมีส่วนกลางแล้วเจ้าของนะคะเขาได้ขายส่วนกลางให้เป็นของรัฐไปเรียบร้อยแล้วค่ะของเทศบาลอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะทุกคนมันก็เลยทำให้หมู่บ้านเนี่ยใครคนภายนอกสามารถเข้าออกได้ซึ่งมันไม่มีความปลอดภัยแต่มีอยู่โครงการหนึ่งค่ะเขาเรียกว่าโครงการสี่รปภไม่มีคนมาอยู่โครงการสร้างไม่เสร็จทุกอย่างคือหยุด ก็คือบ้านร้างเก้าหลังอันนี้แหละค่ะทุกคนมันใหญ่มากเลยทุกคนดูดิอลังการอะสะพานใหญ่มากทุกคน เนี่ยทุกคนขนาดคนเดินผ่านอะเห็นปะเทสลาเรายังไม่รู้เรื่องเลย มันยังไม่จับเลยทุกคน ตรงมุมมุมทางเข้านะคะเห็นปะ ม้าลายเต็มเลยทุกคน
อุ้ย มีสาภูด้วยครับ
มันเริ่มเงียบขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่ก็ยังมีร้านอาหารอยู่นะทุกคน เทสลายังไม่ขึ้นเป็นคนเลยแต่ถ้าอยู่ดีมันขึ้นเป็นคนขึ้นมาล่ะพี่
ตัวใครตัวมัน
ดีนะที่เราอยู่บนรถ
อืมมันรถลังหลังยังว่างอยู่นะ
เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย
หมายถึงว่ามีขนมว่างอยู่
ทางมันเปลี่ยวมาก ตอนนี้เราไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วอะแต่มันมันเริ่มรกร้างขึ้นไปเรื่อยๆเลยอะทุกคนดูตามซอยดิ
อืม
งงอะในนี้มันใหญ่มากเลยอะ
มันมองไม่เห็นอะไรเลยมันมืดมาก
ใช่
ป้ายก็ไม่มีบอก
กลัว ทำไมมันดูเงียบขึ้นเรื่อยๆแล้ววะพี่
หนึ่งคือป้ายอะไรแดงๆกลมๆที่ผนังบ้าน
อะไรอะ ป้ายอะไรอะทุกคนกลัว
อะไรอะ
พี่มันมันเหมือนมียันเลยทุกคน กลัวทุกคน คืออะไรไม่รู้อะ
ผนัง กำแพง
อืม อุ้ยอุ้ยเทสลาล้วนทุกคน
เปลี่ยนรถจากกระบะเป็นรถเก๋งไปเรื่อยแล้ว
เฮ้ยมีถนนก็ขยับเองเว้ย ปกติมันไม่เคยเป็นเลยนะทุกคน เขาไม่รู้นะว่ามันคืออะไรอะแต่เขาบอกเลยว่า ขนลุก คือไม่กล้ามองด้วยซ้ำอะ มันหลอนมากเลยอะ
บ้านเก่ามาก
เฮ้ย
กล้องไม่ทัน
กล้องไม่ทันทุกคน
น้ำหนึ่ง ทุกคนเมื่อกี้คือแม่งโหดมากไม่ได้จับไม่ทำอะไรนะมันกระพริบสีแดงแบบปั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 บแล้วผมชี้น้ำหนึ่งกำลังแบบ
เฮ้ยขนลุก
มันโทรถามทางไงว่าตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วมันจะรีบหยิบกล้องมามันไม่ทันมันดับทันทีที่กล้องกดตึ๊ด
เออ
แปลกจัด
มันมันขึ้นมาพับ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 เลยทุกคนที่ห้า
ผม ใช่แปลกมากไม่เคยเห็นแบบแล้วกระพริบแรงนะ
น่ากลัว
กระพริบแบบแรงแบบรัวมากเลยอ่ะ
ถ้ามันไม่ได้ไปอยู่ใกล้เครื่องข้างหน้าขนาดเนี้ยมันไม่มีทางกระพริบนะคะ
อืม
อันนี้คือเราวางไว้ตรงนี้เว้ย
ตลอดเวลา
ทุกคนคะเดี๋ยวตอนนี้เราขับไปรอบๆก่อนนะคะคือเราหลงทาง ไม่รู้ตอนนี้เราอยู่ไหนในเนี้ย
อืม ใช่
อืมเฮ้ย เอาอีกแล้ว
ว่าอะไรมึงหันกล้องมามันจะดับอ่ะมันกวนตีนอ่ะ นัดนะเอาแล้วน้ำหนึ่งฉันคุ้นๆว่ะ ปลายข้างบนบ้านนะดูหลังคาเนี่ย
อะไรอ่ะ
ทุกคนบอกว่าคุ้นๆอ่ะใช่เลยอ่ะ อะไร อุ้ย
เฮ้ย มันเห็นไปแล้วเฮ้ยหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ยทุกคนอยู่ดีก็มีคนมายืนมองหน้ารถเรา
เซนเซอร์มันขึ้นมามีเซนเซอร์
เซนเซอร์ติดอะไรอ่ะ
ชะโงกไปดูชะโงกไปดู
ทำไมทำ
อะไรไม่กูเปิดเอง
หมาหมา
โอ้ หน้าต่างกดไม่ติด
ใช่เหรอ
หน้าต่างกดไม่ติดด้วยขึ้นอีกแล้วขึ้นดูดูดูเนี่ยไม่กดติดเนี่ยมาเลย
นี่ไม่มันขึ้นเองอะทุกคนอุ้ยแปลกมาก
มันเริ่มปวดหัวแล้วตรงนี้
เอาดีๆ
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนฉันจะเปิดกระจกให้แกลองไปไปมองว่ามีอะไรติดหน้ารถหรือเปล่าอ่ะ ฉันกดสามรอบอ่ะไม่ไม่หลุดไม่เปิดเลยรู้ปะ
จริงปะเนี่ย
มั่งรัวใหญ่เลยวะ
น่ากลัวมากทุกคน
ใช่ว่าใช่
ใช่ไหม ตรงนี้กลับรถได้ไหมอะคะ
ถอยออกดีกว่ามั้ง
ถอยออกดีกว่าเหรอ
อืม
แล้วแล้ว
อันนี้เป็นบ้านอะไรครับพี่
นะ
บ้านบ้านนี้เป็นบ้านอะไรฮะ
ตรงนี้
อ๋อเขาเขาซ่อมแล้ว
ซ่อมเหรอ
อ๋อ
อ๋อมันคือบ้านอะไรฮะ
บ้านหลังพันศพตายเป็นพันเนี่ย
จริงปะเนี่ยนี่พูดจริงเหรอ
จริง
เรื่องจริงเหรอ
เสียงอย่างพวกดาราเลย
อะไร
คนตายเยอะมันซ่อมมาดีแล้วมีงูมีอะไร
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่บันไดแดงวะ
อืม
ใช่
อันนี้เหรอ
อืม
มันมีงูตัวใหญ่อยู่ฆ่าคนให้งูกินบ้างอะไรบ้าง
อืม
เขาไม่ค่อยพูดความจริงเลยหรอกแต่คนอื่นพูดไม่ได้ยกเว้นผม
โอเค
ผมอยู่นี่ตั้งแต่เด็กเขาสร้างเขาเอากระดูกกระดูกคนเผาไปแล้วก็ผสมกับปูนฉาบมั่งเทมั่งทำไว้ให้พวกผีมันอยู่อ่ะ
อืม อืม
เขาฆ่าคนโอ้ยหมู่บ้านนึงฆ่าคนเป็นหมื่นนะมั้ง
อืม โอ้
ฆ่าไปขายมั่งอะไรมั่งขายอะไรอ่ะพวกหัวใจ
น่ากลัวมาก
อะไรอ๋อเหรออวัยวะเนี่ยนะโอ้ขอบคุณมากครับ
พวกไต
ขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวหนูกลับแล้วค่ะ
ผมขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวเขา
หนึ่งเมื่อกี้ถอยหลังเห็นคนเดิน
ดี เอาดีๆ
ใช่เมื่อกี้สะดุ้งเลยอ่ะ นี่ดูขนลุกเลย
แต่ว่านี่ในนี้ไม่มีอะไรเลยนะตอนที่ทัดบอกทัดเห็นอะ
ตาฝามั้งโอเคฮะตอนนี้ทีมงานเราติดที่นะ
คือจุดหมายของเราคือบ้านร้างเก้าหลังอะทุกคน โคตรน่ากลัว ถ้าสัมผัสอะไรได้ไหมอะ
ไม่เมื่อกี้ปวดหัวเพราะมันที่เขาพูดอะคือมันไม่ใช่บ้านให้คนอยู่
เออ
เขาทำให้ผีอยู่
ฟังแล้วแบบไม่ไหวอะทุกคนกลัวมาก มันดูแบบปกติมากๆอะ
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวดู
อุ้ย บีบไม่อยู่เลยแล้วมันเป็นซอยแบบเนี้ยทุกคนให้ขับเร็วขนาดไหน
ก็เป็นวันเวย์นะประเด็น
ทุกคนคือหมู่บ้านมันใหญ่มากเลยนะคะแล้วเราก็หลงนะคะทุกคนแต่ที่สังเกตได้นะคะทุกคนคือในเนี้ยมีบ้านร้างเยอะมากคือข้างทางบางอันก็มีร้านแต่บ้านร้างก็มีเยอะอะ อุ้ย ไม่เห็นคนอ่ะเห็นแต่ป้ายเมื่อกี้ตกใจเลย จิตอ่อนนะทุกคนช่วงเนี้ย
ตรงไปสุดทางแล้วเราเลี้ยวขวานะคะ เปลี่ยน
อะไร
อยู่ดีพอเราเข้ามาเขตเนี้ยมันแดงไม่หยุดเลยเมื่อกี้มันกระพริบแบบรัวมาก
บ้านข้างทางอ่ะบางหลังมีคนอยู่นะแต่ไม่มีกำลังไหนที่แบบอยู่กับอยู่ติดกันอ่ะมันมีอยู่แล้วแบบล้างเป็นแถบแล้วก็ค่อยมาอยู่นี่ขนาดไม่ใช่ตรงที่เป็นหมู่บ้านเก้าหลังใช่ไหม
นั่นไงกระพริบไม่หยุดเลย โอ้ my god
ไม่คิดสั้นนะ บอกว่าทั้งหมดที่เราขับรถผ่านมาทั้งหมดเมื่อกี้คือที่ของเขาโครงการที่เขาตอนแรกทำใช่ไหม
ใช่
ทั้งหมดเลย
ใช่
สองพันไร่
ใหญ่มาก
โอ้ my god หนึ่งชอถึงแล้วล่ะ เนี่ยดูดินี่มันเป็นทางเข้าอ่ะตอนนี้มันไม่เหลือทางเข้าแล้วอ่ะดูพื้นดิ
เป็นหญ้าหมดแล้วนะทุกคน
อันนี้มันกระพริบตลอดเลยอ่ะกระพริบตลอดเลยครับชัดเลย ปิดไฟในรถปุ๊บเห็นเลยอ่ะ
ไม่หยุดเลย โหไฟมันแรงจังอะทุกคน
บ้านโคตรใหญ่เลยนะแต่ไม่มีไฟแม้แต่นิดเดียว โอ้ย
หมาเห่าอ่ะ
มันเตือนเราว่าอย่าไปเปล่าวะแต่ดูบ้านอื่นไม่มีร่องรอยไฟเลยนะ บ้านแต่ละหลังใหญ่จริงนะหนึ่ง
ก็ไม่อยากพูดอย่างนั้นเลยพี่แต่แกรู้ใช่ไหม
อะไร
ว่าแถวนี้มันเป็นบ้านร้างมันไม่มีสัญญาณเน็ตอ่ะ แต่มันกระพริบไม่หยุดเลย
หลุดจากโค้งนี้ไปจะเป็นบ้านร้างเก้าหลังแล้วนะคะ เปลี่ยน
นี่วะ
ไหนพี่
นี่ นี่คืออะไรอ่ะ
ถ้าเขาไม่ใช่แล้วแหละ
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่แล้วอุ้ยพี่ ถนนดูถนนเมื่อกี้ดิ
ไฟ
โอ้ยก็ทุกอย่างแปรปรวนหมดเลยอ่ะ อือหือ นี่คือหลังที่หนึ่งทุกคน
บ้านยังสร้างไม่เสร็จหรอพี่
อืมใช่เขาหยุดทำไปก่อน
อ๋อโครงการทิ้งไว้
หลังที่สองแล้วนะคะ เหมือนเขายังสร้างไม่เสร็จเนาะ อะไร
พี่ไม่หยุดละ
ทำไมพี่ เป็นไร
ปิดพอปิดกระจกปุ๊บดีขึ้นอ่ะมีเปิดปุ๊บรัวเลยอ่ะ
เออ เขาแบบว่ามันน่าจะอยู่มานานมากเลยอะต้นไม้สูงมาก อือหือ เป็นประมาณนี้นะคะ น่ากลัวมาก ตรงนี้เหมือนจะสร้างใกล้เสร็จแล้วนะคะ
นี่ทำไมบางหลังใกล้เสร็จบางหลังไม่เสร็จเนาะ เทสลาก็ยังไม่เจอ
เทสลาก็ไม่เจออะไรนะทุกคน แต่ข้างทางเป็นป่าหมดเลยนะทุกคนด้านตรงข้าม
หลังนี้แหละหกเหรอ
อืม หลอนเนาะ
มามันก็เหมือนบ้านที่แบบว่าไม่ทำเพิ่มอะเนาะ
อืม
ก็หยุดก่อสร้างไปก็ต้องมันก็ต้องโทรมๆเรื่อยๆแต่ที่มันทำให้หลอนอะคือบรรยากาศทุกอย่างเลยเว้ยตรงทางมันกลายเป็นแบ่บเหมือนทิ้งร้าง
จริง ใช ทุกคนมัน บรรยากาศมันน่ากลัวมากมากอะ
เหมือน Tesla รัวแล้วหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
มอไซค์ผ่านยังไม่เห็นเลยแต่เมื่อกี้มอไซค์มาสองคันอะ
นี่เป็นหลังที่แปดนะทุกคน มันทรงไม่เหมือนกันสักหลังเลยเนาะ เดี๋ยวทัชชี่จะลองสื่อสารนะคะทุกคน
เอออย่างเงี้ยโยนให้กูตลอด
เขาเขาอยากรู้แต่เขากลัว เขาไม่กล้าคุยเป็นสิ่งเดียวที่เขาไม่กล้าคุยก็คือเครื่องนี้แหละ
ลำบากกูเนี่ย ตึก บุ บ้านร้างเก้าหลังนี้ มีดวงวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ เมื่อกี้พูดว่ามีแต่ปะ
ใช่มีแต่แต่อะไรสักอย่างไม่รู้ถามใหม่ดิ
มีแต่ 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 บ้านร้างเก้าหลังนี้มีดวงวิญญาณสถิตอยู่หรือเปล่าครับ ห่วยห่วยสองรอบแล้ว
ไม่ได้ด่าใช่ไหม
ไม่ เขาจะด่าเขายังไงล่ะ
บ้านร้างเก้าหลังนี้มีดวงวิญญาณอยู่ไหมคะ
มี
ได้ยินปะ
มี
เขาบอกว่ามี
มีกี่ดวง
อ่ามีดวงวิญญาณอยู่ในนี้กี่ดวงคะ
เดี๋ยวต้องเปิดกระจกคุยว่าหนึ่งเขาเข้าไม่ได้หรือเปล่า แกไปยืนข้างหน้าไหม
ไม่เอา
หาใหม่
บ้านร้างเก้าหลังนี้มีดวงวิญญาณอยู่กี่ดวงคะ
ไม่ได้เดี๋ยวไม่มี
ฟังไม่ออก
สิ่งก่อสร้างเก้าหลังตรงนี้มีดวงวิญญาณสถิตอยู่กี่ดวงครับ
ห้า
ห้า หลังไหนบ้างครับที่มีพอจะบอกได้ไหมครับ
เก้า
หลังนี้ดิ
ใช่
ข้างหน้าผมตรงนี้คือมีอยู่เก้าดวงถูกต้องไหมครับ
ห้า อยู่ห้า
โอเค บ้านหลังที่เก้าคือหลังสุดท้ายที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้มีดวงวิญญาณอยู่ห้า ตนถูกต้องไหมครับ ใช
ใช่่ น่ากลัวมากทุกคน จากเครื่อง Spirit Box เขาบอกว่าเขามีอยู่ห้าองค์ห้าดวงวิญญาณอยู่ที่บ้านหลังที่เก้านะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนแต่จะบอกว่ามันหลอนจริงทุกคนแทบไม่มีรถผ่านมาเลย
อืม ก็คือ Tesla กลับไม่ได้เลยวันนี้
อืมใช่
เมื่อกี้เห็นปะ
เห็นอะไร
เมื่อกี้มีแบบมีคนเดินมุมเสาเลยอ่ะ
นี่เขากระพริบไม่หยุดเลยครับ
เนี่ยเนี่ย มุมเสาเนี่ยมุมเสาเนี่ยไม่มีคนยืนเนี่ย
ตรงนี้นะทุกคน
แป๊บเดียวแวบเดียวไม่รู้อัดอยู่เปล่าแต่น่าจะเห็นมาปุ๊บนึงอ่ะ
พริบไม่หยุดเลยครับ
เฮ้ยสัมภาษณ์หน่อยสิสัมภาษณ์หน่อย
อ่าเดี๋ยว
เมื่อกี้เห็นเห็นบ้านร้างสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นบ้านร้างเก้าหลังนั้นปะ
ครับผม
เออมีอะไรไหม
มีพี่
มีเหรอ
หรอมีอะไรเหรอคะ
จริงเหรอจริงเหรอ
ก่อนที่จะเห็นพวกพี่อ่ะผมเห็นอ่ามีคนอยู่ตรงหน้าต่าง
เหรอ
ใช่หรอ
ใช่ก่อนที่ขับมาหาพี่ก็เพื่อนผมเมื่อกี้มันได้ยินเสียงคนกรี๊ดตอนเลี้ยวโค้งเนี่ยพี่
จริงเหรอ
ครับ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้คือคือเราไม่ยินนะ
ใช่
อุ้ยโหดจัดนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ
รอดูคลิปนะพี่
ได้รอดูเลยมีเราด้วยเนี่ย
คลิปครับ
สวัสดีครับผม
คือ
เขาบอกเขาได้ยินเสียงกรี๊ดอ่ะ
นั่นนี่น่ากลัวมากใช่เราเขาบอกว่าเป็นบ้านหลังโค้งก็คือบ้านหลังที่เก้าอ่ะบ้านหลังเดียวกับเราเลยทุกคนที่เราถามว่ามีกี่มีกี่ดวงวิญญาณอ่ะเขาบอกมีห้า
แล้วคือตอนนี้ ใช่
อยู่ที่บ้านหลังที่เก้าเขาน้องบอกได้ยินเสียงกรี๊ดนะทุกคน
อย่างที่เรามาด้วยเพราะว่า
แป๊บเดียว
ใช่แล้วเราก็เปิดหน้าต่างคือไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลย
อืม
เราจะกลับรถไปทางเดิมนะ
แล้วแล้วที่สำคัญบอกเขาเห็นคนอยู่ที่หน้าต่างด้วยอ่ะเขาไม่รู้ว่าในกล้องเราอ่ะที่ถ่ายบ้านแต่ละหลังมีอันไหนที่ เห็นคนหรือเปล่าอ่ะทุกคนบอกเขาไม่กล้ามองเขาพูดตรงว่าไม่กล้ามอง นี่ป้อมยามที่แบบไม่มีป้อมไม่มียามแล้วนะคะ
อุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไม่รู้เปิดเปิดเปิด
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไปไม่ได้หรอ วอบอกพี่เขาไหมอ่ะ
บ้านไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเหี้ยตกใจไอ้เวร
เฮ้ยพี่มันได้ยินไหมอ่ะ
อ๋อ มันมันเปิดออโต้ไว้อะ
อ๋อเหรอ
ไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยกูตกใจเลย ไอ้เหี้ยเออแค่นะ ให้แปลกมากอยู่ดีนิ่ง
อืม ฟังแต่ขามามากเลย
เฮ้ย ใช่ไม่ใช่ละแม่งแปลกๆละ ใช่ว่าหลังแรกๆที่มีต้นไม้ขึ้นอ่ะ
อืม
โอ้ หลังนี้เลย
ทำไมอ่ะ
มาถึงหลังนี้ปุ๊บดูดิ
อุ้ย
ขึ้นไม่หยุดเลย สำคัญนะทุกคนใครที่แบบว่ามาถ่ายอย่างเงี้ยอย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้เขานะ โอเคหมดละ
คนมันพีคมากเลยตั้งแต่เข้ามาแล้วนะคะ อยู่ดีๆเครื่อง อี เอ็ม เอฟ ก็กระพริบแรงมากเลยตอนที่ทัดเข้าประตูยามมานะทุกคน แล้วก็หลงทางนะคะ แล้วเราก็ไปโผล่ที่บ้านบันไดแดงเฉยเลย มันดูน่ากลัวมากอะแล้วก็เหมือนมียันหน้าบ้านเลยนะคะ ทุกคนที่กำแพงบ้านเลยคือหลอนมาก
ใช่อันนั้นอันนั้นหลอนจริง
ตอนที่เรากำลังจะกลับรถคือในซอยนั้นอะมันกลับรถไม่ได้เราก็เลยถามลุงคนข้างหน้าที่ยืนอยู่นะคะแล้วสิ่งที่ลุงตอบคือลุงเป็นคนแถวนั้นนะทุกคนแล้วลุงก็เล่าประวัติให้ฟังขับไปเรื่อยๆทุกคนจนเจอบ้านร้างเก้าหลังนะคะทุกคนปรากฏว่าเครื่องสื่อกับวิญญาณนะคะก็ปรากฏว่าบ้านหลังที่เก้านะคะเหมือนมีวิญญาณอยู่ห้าดวงถามน้องที่ขับรถมาโดยบังเอิญทุกคนเพราะเราไม่รู้ว่าทางไปทางไหนอีกอะตอนที่เขาเลี้ยวโค้งมาจะเข้ามาถึงตรงเนี้ยก็คือบ้านหลังที่เก้าอะ
อืม
ได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วก็คนอยู่หน้า
อืม
อ่านั่งตรงกระจกมาทุกคนแล้วก็ทัชชี่เจอคนวิ่งวิ่งตัดหลังรถนะคะทุกคนแต่ว่ากล้องแล้วก็เขาไม่เห็นนะทุกคนอืม
เดินผ่านตรงหัวมุมพอดีอ่ะตอนนี้เรากำลังถอยอ่ะ
Tesla มันไม่ได้จับใครง่ายๆนะ
ใช่ใช่การจะจับคนอ่ะขนาดไม่มีมอเตอร์ไซค์ผ่านยังไม่จับเลย
คือ อืมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะแล้วอยากให้เขาเนี่ยเอา Tesla นะคะไปบุกอะไรอีกแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะทุกคน เขาจะลองเอา Tesla ไปพิสูจน์กันค่ะอืมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปอาจุมาด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บาย